สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอ้วนดัมสล็อตอีกเช่นเคยครับ นี่มาเบื้องหน้างานในทงนาครับทงนาทั้งเขา โอ้ยุ่งยากครับ รถไปไม่ได้ครับดินมันน่วม จมแล้วครับ เดี๋ยวไปเบื้องฟังพ้น โอ้ตีนะครับแม่โคดันดันดัน บ่ขึ้น ดันฟังพี่ฟังพี่ โอ้ขนาดรถรถแรงๆยังจมนะครับ โอ้ ดิน งานทวงนาครับ บ่ขึ้นครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ งานยากครับพี่น้อง ให้มาโคแก้ดินครับ โอ้ดินกับยางเละเนาะ เอามือครับ โอ้ หน้าดินเละๆทางขึ้นก็เละครับ จาน เป็นทำไมรถขึ้นไม่ได้ครับ ฮะ รถไม่แรง
เจ้าของรถติดอ่ะ
รถบักแหงเนาะ เราจะมาชมว่าจะแก้ปัญหายังไงครับว่าจะลงไปเอาดินให้ได้ครับ
แข็งแต่ถึงจะติดสาย แกจะได้อ้วนเด้อ เขาแต่จะไปแข็งจะไปยัง
พี่โก้คัน คันสมมติเขาเขาเอายาออกได้ปะ
บ่ยาวออกได้ยังเรียนบ่ได้
เดี๋ยว ห่วยมันก็มึนใช่เหรอ
เพราะว่าดูข้างใต้นี่มันปูทางก่อน
อ้าวแมคโครได้ทำทางใหม่แล้วครับ น้อง มาเบิ่งกันเนี่ยว่าสิไปได้บ่ งูบอกย่างไรครับพี่เว้ย อ่ามาชมร้อยสี่ห้าบ้าพลังขึ้นบ่อครับ โอ้ขึ้นง่ายอยู่ อ่ามาชมบรรยากาศหน้างานครับ รถจมครับจมหนึ่งครับ นี่ใช่ ร้อยสี่ห้าบ้าพลังเข้าไปดึงครับ ทางกระจกเพื่อนกระจกเพื่อน ไปเลยได้อยู่ได้อยู่ อยู่ซื้อไหนย่ออยู่พี่ คันนี้ก็ร้อยสี่ห้าครับจมจมขึ้นกันครับ ไปตีกระโปรงครับ ตีกระโปรงไข่หำเลยครับ รถของป๋าอ้อครับ <laughs> แม่นบอกป๋า <laughs> นี่ร้อยสี่ห้าดึงร้อยสี่ห้าครับ ทางเขาแคบแคบ ตอนนี้จานอี้กำลังเกาะโซ่ครับ แม่นครับมันค่าสายไฟมันดำมาได้ครับ กล้องดึงอย่างเดียวครับ แม่โคก็ใส่ดินเต็มกล้องง่ายๆนะ บ่เบิ่งกำลังรถเลย <laughs> วันนี้มาเบิ่งร้อยสี่ห้าที่ดึงร้อยสี่ห้าเลยครับ ไปไป ลูดลูดโซ่ลูดโซ่ลูด พอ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  พี่พี่จะโซ่มันลูด เดี๋ยวโซ่มันลูด ถอยถอยดากเบะให้โซ่มันลูด ถอยดากก่อน โซ่มันลูดครับ ห้วยห้วยเจ้ากระโดดคุบกบสิ คุบบ่า โอ้โหยามมันหนังกระโปกเลย แม่นบ่ รถแรงจมได้ยังไงครับ มีจันเลยครับ ค่าสายไฟครับดำบ่ได้ ขันดำก็ได้นั่งยิ้มอยู่ทั้งรถเลยครับ ไฟสอด
เดี๋ยว
เอาแล้วครับดึงครับ โอ้แห้งอีดีวะ ระวังจุดักเขาไว้ล่ะเฮ้อ
บางทีเนี่ยเจ๊จังไหน ดำแล้วก็จะแพงไหนได้ ดำแล้วก็ไปบ่ได้ น่า ดำแล้วไปบ่ได้ ผมไม่ทางออกทางไปนี่แหละเนี่ยตัน
พุ่งไหมเจ้าพุ่งไหม
เอารถ
บ่ไม่อยากมีรถดึงอยู่
ตัวเชือกโปกเชือกโปก
เบิ่งวิธีวิธียังไงครับ
ไปไม่รอด มันจะพักแล้ว
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เทปอะไรครับ ถ้าเบื้องตอนต่อไปครับ